อันนี้เงิน
สวัสดีครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วครับ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มาถึงก็เทวดารดน้ำมนต์ให้เลยครับ ค้ำคูณมากคันนี้
มองทางเขียวหมดเลย โอ้ย
รถคันไหนถ้าซื้อมาแล้ว มากับสายฝนนี่ค้ำคูณมาก รถผมทุกคันนี่มากับสายฝนเกือบทุกคันเลย
เจ้าพายุ
ค้ำคูณ
นี่210
นี่เป็นบ้านของ คุณพี่ครับ
โอเค 210อยู่ร้านสอง
โอ้มีปั๊มน้ำมันด้วยครับ
ดูสภาพด้วยทีนี้เขาดูเสร็จเขาก็ไม่ได้เช็คอะไรกันเลย
เดี๋ยวเราจะนอนอยู่ที่นี่ครับ
แต่ ต้องมาดูก่อน
นอนอยู่นี่เลย เดี๋ยวแกหาที่พักให้ครับ แล้วก็รถจอดไว้บนนี้ พรุ่งนี้เช้ายังค่อยลงครับ
เอา
อู้
เอา
ฟ้าเหลี่ยม อู้
แต่บ้านยังไม่200,000
อู้ หมู่บ้าน
ก็เดินประมูล
มูลได้ล้านนะ
วันนี้ไม่ยอมไปหลับไปนอนแล้วเนี่ย
ดีใจรถมาถึงแล้วนี่จะได้หลับได้นอนแล้วนี่
ดีใจรถมาถึงวะไหนคนไหนขับรถไหนนี่ นี่ขับรถไหน
นี่คนนี้ครับ
นี่ขับคันไหน ฮะ
รถไถมียังรถไถน่ะ
ขับคันไหน
ยัง
เออรถไถมียัง
ยัง
โอ้รถไถอีก
ขับมอเตอร์ไซค์
โอ้มีแต่วัยรุ่นเลยได้นี่แน่นอนเลยนี่ อนาคตของชาติเลย <laughs> ทีมงานอะไรเนี่ย
ไปทีมงานยัง
ตั้งชื่อทีมงานยัง ฮะ
ตั้งแล้วครับ
ทีมงานอะไร
ทีมงานสอกินเกี้ยง
ฮะ
ทีมงานสอกินเกี้ยง
สอกินเที่ยง
สอกินเกี้ยง
จินจิน
กิน
กินเกลี้ยงอ่ะกินเกลี้ยงอ่ะ
กินเกี้ยง
กินเกี้ยง สอกินเกี้ยงบ่
ครับ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไปไหนกินหมด
ไปไหนกินหมด
ไปไหนกินได้หมด
<laughs> โอ้ เหลือสติกเกอร์มา3แผ่นพอดีเลย ติดรถดำ นี่เขาว่าจะเอาซูเปอร์เกตด้วยครับเนี่ย เอาซูเปอร์เกตด้วย โอ้ผมไม่มีอะไรใช้ เกก็หาเทรลเลอร์ด้วยครับ ใครที่เห็นเทรลเลอร์สวยๆก็ส่งมาให้ดูหน่อยเด้อ เอามาขนเจ้า
มาดาต้องขี่มาส่งด้วยไหมเนี่ย
SK 115 ตัวนี้
ต้องขับมาส่งด้วยไหมเนี่ย
YV04 ครับ เป็นซีเรียนสูงแล้ว YV04 เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะรีวิวให้ดูอีก เครื่องภายในเป็นยังไงบ้าง
จะได้รีวิวไหมฝนมาขนาดนี้เนี่ย ดูอ่ะ
แต่สภาพโดยรวมๆนี่ถือว่าสวยครับซื้อมาได้ ไม่แพงครับคันนี้ จบมาที่ 68 พร้อมส่ง ถือว่า ไม่แพงไม่แพง รถตลาดรถตลาด
นี่ ทำรีวิวไม่ขึ้นมาดูเลย
อันนี้ใครเป็นลูกนี่ ฮะ
นี่คือเสียง
อันนี้เป็นหลานๆ ใช่ไหม เป็นหลานๆใช่ไหม
ผมขอสมัครเป็นหลานได้ไหม
โอ้
นุ่นลูก
อันนั้นลูกเกบ่ นี่ โอ้ สนใจรถไหมเนี่ย
อยาก
ครับ
เขาตั้งกินไป กินเลยน่ะ
ได้อะไรมาครับน่ะ ได้อะไรใส่คู่มาไปจับอึ่งบ่
ครับ
<laughs>
แล้ว แสดงว่านั่น เนี่ยต้อง กินเนื้อย่างเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่า เดี๋ยวกินข้าวเสร็จปุ๊บ ไปนอนอยู่ที่รีสอร์ท
ครับ
ดีกว่าเพราะว่าโต้รุ่งบ้านนรินทร์เขาปุ๊บเขากลับแล้วฝนตก
อ๋อ
เบียร์
โลกหมออยู่
ไฟอยู่นี่ปลั๊กไฟนี่
หมอไม่ฝ่าย
เอาบอกให้ฝ่าย
เออมาไฟฟ้ามากินก็ได้ กินนี่นี่แหละ มากินนี่ตัวไหน
ที่ตรงนี้
กินตัวนี้แหละเนาะ
ครับ
โอ้โหอะไรไม่โตเลย
เดี๋ยว ปลั๊กไฟแป๊บเดียวนะเพื่อที่
ฮะ มีเทอร์โบ โอ้ แจ๋วเลย YV04 มีเทอร์โบด้วย โอ้โห สุดยอด
นี่ต้องยางต้องลอกออกไปไหน
ฮะ
ต้องขึ้นเป็นยางที่เราไปรอดต้องเลาะ
ยางไหน
ยางที่อยู่ในร่องไฟแช็กอะ
ไม่ต้องเลาะหรอ มันต่ำอยู่แล้ว
มันจะเกาะไหมล่ะ
ก็ มีเทอร์โบด้วยว้าแจ๋วเลยอ่ะ ถ้าเป็น YV 01 02 ไม่มีครับ 03 ไม่แน่ใจว่ามีไหม โอ้ สุดจัดเลยครับ
โบใหญ่เลย แต่ดูเครื่องอะไรกิ๊กๆเลย
เนี่ย
เปิดมาก็โอ้โหเล่ม
นี่นะ
แจ่มเต็มเรือมัน
มันก็เท่ากับ120เลยนี่ ถ้ามีเทอร์โบอ่ะ
อืม
เสียงนิ่มเลยอ่ะ
ก็หนักเหมือนกันนะผมก็หนัก
เดี๋ยวแกจะเลี้ยงเนื้อย่างครับ วันนี้เราจะกินเนื้อย่างกันอยู่นี่ โอ้พี่
นอนไหน
เปิดแล้ว
นอน
เปิดเปิดเปิด
อะไร
นี่
เราเดี๋ยวรถจะมาแช่
ใส่คุมาอย่างดีเลย เอ๊ะ
เอาพี่ก็ เป็นเทรนเนอร์อยู่นี่วันหนึ่งก่อนถอนน้องๆก่อน
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
เปิดครับ
ฮะ
เปิดครับ
เฟิร์ส ชอบรถไหม ฮะ ชอบไหม ชอบเหรอ ถ้าชอบต้องพรุ่งนี้ต้องลองขับเลยเด้อ พรุ่งนี้ลองขับเลย
เดี๋ยวเราใส่
ขับไม่ยากหรอก
หรือไม่ก็ส่วนมากอะถ้าเป็นอย่างเงี้ยหัวจะไวไงแป๊บเดียวแหละถ้าชอบแป๊บเดียวเป็น
ถ้าชอบเป็น
เดี๋ยวให้พี่คนเมื่อกี้เป็นก่อนค่อยให้พี่หัดให้
โอ้ที มงานนี้มีแต่เด็กเลยอะ
นี่ผมถามดีเลย
อนาคตของชาติเลยด้วยนี่ โอ้โห ฝนมาแบบ แรงมากเลยครับ จานโอต้องคลานมาน่ะ
ผมก็มองทางนี่เลยมันตก มองเส้นอย่างเดียวผมอะ
เนี่ย แกบอกว่าขอซื้อคันนี้ต่อ900,000ครับซูเปอร์เกต โอ้
FC วายเลยก็ไปกัน
ซื้อคันนี้ได้900,000ก็ดีคักเลยแล้ว วิ่งสบายเลยอู้ยาวเนาะพี่เนาะ
ผู้ถ่ายภาพนี้ขึ้นรถถ่ายได้
ฮะ
ได้ไหมได้
ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไม่ได้หรอก
ได
วัดดูแล้ว
้ วัดอ่ะโอ้รถไถก็นี่เนาะ
ไม่ได้ รถไถเราคิดว่าสั้นๆมันสั้นเด้อวัดดูแล้ว
ผมคิดในใจถ้าพี่เอาขึ้นพี่ก็
ยาวยาว ยาวเติบอยู่
เอารถไถขึ้นก่อนใช่ไหมแล้วเอามันเลยตูดฐานใช่ไหม
นี่ ล้ออ่ะมันถึงนี่เลยพี่ ล้อหลังอ่ะ ถึงตรงกองไฟอ่ะ
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอกแมคโครก็ไม่มีแมคโครก็เหยียบก็เตลิดนู่นแล้ว เตลิดเอ้ยเตลิดกองไฟอ่ะล้อหลังอ่ะเตลิดกองไฟอ่ะ
ก็มี อย่างหนึ่งพี่ก็เอาแมคโครเดินมาสุดใช่ไหมสมมตินะ แล้วก็รถไถมาข้างหลังแล้วเอาบุ้งกีเกาะไว้
ไม่ได้เหมือนเดิม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ว่า
อู้ปั๊มนี่เปิด24 ชั่วโมงเลยอ่ะ เฮ้ยไปหาจับอึ่งมา นาย ไปหาจับอึ่งไหม ไปหาจับอึ่งไหม
ครับ
ต้มอึ่งกินมื้ออื่นไหม บ่มีอึ่งบ่
หมดแล้ว
เมื่อแล้วบ่
เนี่ยครับ
โอ้
ไม่
เราบริหารไม่ถึงที่เลย
ตอนนี้ที่นอนเราก็น่าจะอยู่ตรงนี้แหละครับนี่ครับ นี่ห้ามเข้าด้วยนี่เห็นไหมนี่
นู่นทางนู้นพี่
ฮะ
ทางนู้นห้องอ่ะ
ไหน
นู่นทางนู้น
นี่นะ โอ้ย นอนตรงนี้แหละเรา
ไอ้บอกว่าจะซื้อไดโนเสาร์ก็เนี่ย
เฮ้ยบ้านหลังนี้มีคนอยู่ไหมเนี่ย
ไหนครับ
เนี่ยหลังใหญ่เนี่ย
เขาไปแพ
ฮะ
เขาไปแพ
อะไรนะ
ไปแพ
ฮะ
แพ
คืออะไร
เขาทำแพร้านอาหาร
ไหน
อ๋อเขาทำแพเปิดแพ
ตรงไหน
อยู่แหลมนี่เขื่อนปะ นะ
เขาอยู่ที่ไหน ไม่บ้านนี้เขาสร้างเสร็จหรือยังเนี่ยบ้านใหญ่เนี่ย
เสร็จแล้วครับ หลายปีครับ
แต่ไม่มีคนอยู่
นี่
ฮะ
ว่านี่ เขาไปแพ
โอ้
เขากลับถ้ำ
ฮะ
เขาชอบกลับถ้ำ เข้าบ้านถ้ำ
อ๋อเจ้าของนะ
ครับ
โอ้ทำไมบ้านใหญ่จังเลยอ่ะ
หมดกี่ล้านอีกครับ
ไม่รู้
ครับพี่
โอ้โห เหมือนคฤหาสน์เลยอ่ะ ใหญ่มากเลย
โอ้เมื่อกี้ทำท่ามันซาเรียกผมทำไมผมว่าทั้งคืนแหละ
ทั้งคืนแหละ
ทั้งคืนแน่นอนเลย
เดี๋ยวเราจะค่อยลงพรุ่งนี้เช้าครับเพราะว่าลงตรงนี้ไม่ได้อันตรายครับลื่น แล้วก็เปียกด้วยเสื้อผ้าเราไม่ได้เอามา เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก่อนยังค่อยลง เดินทางกันแบบข้ามวันข้ามคืนแล้วเหนื่อยครับ คืนนี้ก็ขอนอนพักให้อิ่มก่อนนะครับ ค่อยเดินทางกลับ ใครมีอะไรจะฝากก็ติดต่อมาได้นะครับ พรุ่งนี้
โอ้ มีเต็นท์ด้วยเหรอ มีเต็นท์
มีเต็นท์ขายรถด้วย
ใช่ไหม
มีเต็นท์ขายรถด้วย
มีเต็นท์ขายรถด้วยไหม ครับ มีราคาไหม หมื่นสองหมื่นมั้ง
พี่เก่งบอกให้ไลฟ์สด ผมไม่กล้าไลฟ์เลย ฟ้าเหลี่ยมโพด พรุ่งนี้รอชมครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับ สภาพเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะลองระบบให้ดู
ก็ยังไม่เคยขับตรงนี้เลย
พรุ่งนี้ขับดีอยู่ มีเทอร์โบด้วย ฮะ
เร็วกว่า
มันก็เร็วอยู่
เรือได้เที่ยว
โอ้ ยาวมากเลย นี่เลิกเรียนแล้วบ่
ยังไม่เปิดเทอม
ยังไม่เปิดเทอม
ตอนนี้เรียนออนไลน์
สบายเลย
เหมือนไม่เรียน
เรียนออนไลน์สบาย
ไม่ใช่แหละ ลูกชายผมก็เรียน
ขับรถดำเป็นยังเนี่ย
ยัง
ยังบ่ ครับ ยังไม่เป็นครับ
คนนะครับ รถดำขับมอเตอร์ไซค์เป็น
เนี่ย <laughs> อันนั้นใคร อันนั้นหลาน หลานดิ
นะครับ
ที่ไปกับเถ้าแก่อะ ใคร
อันนั้นคนงานครับ
ฮะ
ขับรถ ขับรถดำ
คนขับรถดำบ่
ครับ
โอ้ ขับคันไหนอะ
ขับคันสีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงิน รับเถ้าแก่รับเพิ่มไหมนี่ นี่ ฝีมือด้วยนี่ เนี่ย คนนี้นะ กำลังหารถดำขับอยู่นี่
ใช่ กำลังหารถดำขับ
<laughs> ให้มาขับอยู่นี่เลย <laughs> มาขับอยู่นี่ก็เดือนหนึ่งกลับบ้านทีหนึ่ง เออ เฮ้ยพี่ พายายดาวมาอยู่นี่เลยเนี่ย พี่ แน่ หาเด็กปั๊มเนี่ย เออ คือเด้ ผัวขับรถดำ เมียก็เติมน้ำมันอยู่นี่ เอ้ย แจ๋ว
ดีกว่างั้นน่ะ เออ
นี่นอนอยู่ตรงนี้เลย นี่ ห้องพักอยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้เลย เออ คือเด้
น้ำปั่น
คืออยู่ โอเคครับ พรุ่งนี้เจอกันครับผม สวัสดีครับ